น้องๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าระหว่างซุปเปอร์แมนกับไซตามะเนี่ยใครมันจะมีพลังมากกว่ากัน
D C Mo versus, make a wish for a purpose, purpose to
โดยวันนี้นะครับผมพี่เพิ่มก็จะทำการนำไอ้เจ้าสองตัวเนี้ยมาสู้กันเว้ยก็คือไอ้เจ้าฮีโร่สองตัวเนี้ยมันมีพลังที่คล้ายกันครับผมนั่นก็คือพลังกำปั้นหมัดหนักนะครับพี่เพิ่มมีคำถามนะครับผมระหว่างซุปเปอร์แมนกับไซตามะเนี่ยน้องๆคิดว่าคนไหนจะชนะคอมเมนต์บอกพี่ได้เลย มาครับผมทุกคนเดี๋ยวตาแรกเนี่ยพี่เพิ่มจะเล่นเป็นซุปเปอร์แมนนะครับก็อย่างที่น้องๆรู้กันนะว่าซุปเปอร์แมนเนี่ยมันเป็นบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีใช่ไหมเพราะว่าเขามาจากดาวอะไรก็ไม่รู้นะครับดาวนาเมกหรือเปล่าเอ้ยอันนั้นมันเรื่องโงกุนนะครับผมนี่เดี๋ยวเพิ่มจะสาธิตการใช้พลังของซุปเปอร์แมนนะครับผมอันดับแรกเลยเนี่ยมันบินได้ครับดู อือหือใช้พลังบิน โอ้เป็นไงโอ้โหบุรุษไร้เทียมทานนะครับผมโดยพลังของเจ้าซุปเปอร์แมนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่รุนแรงมากเลยนะครับผมดูสามารถบินได้นะครับเออแต่ว่าเสื้อคลุมพี่เนี่ยแม่งกลับด้านหรือเปล่าวะโอ้ย บินชนบ้านอีกครับผมทุกคนโอ้ยครับผมทุกคนเดี๋ยวจ้างวันนี้เนี่ยพี่เพิ่มก็ต้องรอไซตามะมาบุกโลกนะครับผม แน่จริงก็มาเลยไอ้ไซตามะเฮ้ยมา เดี๋ยวพี่จะรอมันตรงหนามบินนี่แหละเออเออพี่เพิ่มลืมบอกไปครับผมไอ้เจ้าซุปเปอร์แมนเนี่ยมันมีพลังตาเลเซอร์ด้วยนะครับผมน้องๆนี่นะครับพี่เพิ่มคิดว่าเป็นจุดที่โกงกว่าไซตามะแน่นอนนะครับผมเพราะว่าไซตามะเนี่ยมันไม่มีพลังเลเซอร์ไว้น้องๆเออเฮ้ยอะไรขาวๆลอยมาวะน่ะ ไอ้ไซตามะหรือเปล่าครับผม ไหนไปดูหน่อยดิ ไซตามะอุ้ยเฮ้ยไซตามะจริงๆด้วยครับผมแม่งนึกว่าจรวดกระดาษอือหือต่อยกันดิมาดิพี่รอเองมานานแล้วไอ้น้อง ใส่กันเลยครับผมทุกคนจังวันนี้ก็ slow motion เออ ไปอยู่ครับผม ไซตามะหมัดโคตรหนักกับทุกคนดูดิ ซูแมนลอยละลิ้วไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน มาดิเอ็งเก่งจริงอิงก็มาดิวะซูแมนมีเลเซอร์ครับผมฉีกเข้าไปเลย โอ้ยไม่เป็นไรเลยพลังเลเซอร์ทำอะไรไซตามะไม่ได้ครับผม พี่แดนเลย สองนัดติดครับผมหมัดโคตรหนักสามหมัด ไม่ยอมต่อยคืนเอากูต่อยไม่โดนอีกเอ้า เฮ้ย ไซตามะปล่อยเลเซอร์หรือเปล่าเมื่อกี้ โอ้โหทุกคน ไซตามะตัวจริงปะเนี่ย ให้ตายเถอะพี่จะสู้ได้ป่าวะมันดูมันดูแข็งแกร่งเกินไปมันดูแข็งแกร่งเกินไป เหมือนมันจะเลียนแบบพลังพี่ด้วยนะครับผมเมื่อกี้เห็นปะ เอ็ง แลกกันหมัดต่อหมัดครับผมมาดิ อืม เป็นไงล่ะลอยไปน้องบินไปชกต่อครับผมอืม อยู่ไหนครับ เลเซอร์ครับผม อืมดูหินปะ เลเซอร์ทำอะไรมันไม่ได้เลยครับผม เฮ้ยซุปเปอร์แมนแดน พยายามลุกครับต่อยอืม ตามไปต่อยครับผมพี่จะไม่ยอมมาดิ แลกกันไปเลย แลกกันไปเลยน้อง มา โอ้โห หมัดต่างคนต่างหมัดหนักอะทุกคนเก็ตไหมพลังมันเยอะเกินไปไอ้สองคนเนี่ยเลเซอร์ครับผมจังหวะนี้ อือหือปล่อยไม่ทันใจเย็นน้องอือโอ้โห เลเซอร์ก็ช่วยพี่ไม่ได้จังหวะเนี้ยอือ ยิง เออสกัดได้แล้วครับผม อืมปล่อยครับผมอ๋อแม่งก็ฉีดได้เฮ้ยไซตามะพ่นเลเซอร์ได้ครับผมเองเองมาจากภาคไหนเนี่ยน้อง หนีก่อนครับผมจังหวะนี้ตั้งหลักตั้งหลักนะครับโอ้โหหมัดหนักจริงว่ะมาแล้วครับผมมาแล้วก็ slow motion งัดกันไปเลยอืม ตามครับ เอาเอาอีกไหมไซตามะอืมบิน อยู่ไหนครับผมอืม เอ้าโดนอะไรวะ เฮ้ยไซตามะมันปล่อยอะไรใส่พี่อะงงเลยครับผมพลังเลเซอร์ฉีดครับผมฉีดดักไซตามะอืมมาดิ ต่อยแล้วก็ฉีดครับผมทุกคน ไซตามะโดนไฟเผาครับอืมเป็นไง ฉีดครับผม ไฟไหม้ไม่ตายเหรอ พลังเลเซอร์พี่มันรุนแรงนะอืมมาดิเฮ้ย พี่เพิ่มเริ่มรู้แล้วครับผมว่าจะจัดการไซตามะยังไง มันแพ้เลเซอร์ครับผมทุกคน ตอนแรกเหมือนยิงไม่เข้านะครับตอนนี้เริ่มเจอจุดอ่อนละ อืม ต่อยเลยครับผม มาดิบินมาดิ ต่อยแบบโอ้โหหมอบติดพื้นเลยอืมโอ้ ไซตามะก็มีเลเซอร์ครับผมแม่งภาคอะไรวะ เอาไหมล่ะ นี่ครับผมทุกคน ตั้งหลักตั้งหลัก มาดิอืมเลเซอร์ดักต่อย อือต่อยโดนรถด้วยครับผมอืมเป็นไงมาอย่างนี้ก็โอ้โห slow motion ให้ตาย <laughs> superman ไหวไหมเนี่ยแม่งปีกลอยเลยครับผม ซ้ำอีกหมัดหนึ่ง ลุกขึ้นมา เฮ้ยหนีก่อนทุกคน พลังมันรุนแรงมากนะครับไอไซตามะ ออกไม่ได้เหรอเอ็งออกบ้านไม่เป็นเหรอวะเอ็งออกบ้านไม่เป็นเหรอเดี๋ยวช่วยให้อ๋อ จุกมา ต่อยครับผมอืม ออกมาต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปหมัดรัว มันเหมือนจะติดกับเหมือนมันจะติดตรงนี้นะครับผมอืม วิธีปราบไซตามะครับ ยิงตูดมันเออ นี่ไง อือ อ้ายพี่โดนฉีดพี่โดนฉีด พี่โดนฉีดพี่โดนฉีด โอ้โห อารมณ์เหมือนซุปเปอร์แมนปะทะซุปเปอร์แมนเลยเนี่ย อืมไอไซตามะ ไปตายซะ ตายไหมน่ะหืม ตายครับผมทุกคน เอาลุงคนนี้อยากแจม ลุงอยากแจมหรือผมไม่ใช่เพื่อนเล่นลุงนะโอ้โหทุกคนไฟแรกครับผมซุปเปอร์แมนชนะเว้ยนี่ครับผมฉีดทีเป็นหุยผงพี่เพิ่มคิดว่าซุปเปอร์แมนมันโกงกว่านะผมเพราะมันมีตาเลเซอร์ไงเออ โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวตานี้พี่เพิ่มจะเล่นเป็นไซตามะนะครับผมก็คือเจ้าไซตามะเนี่ยมันจะมีพลังหมัดหนักใช่ไหมแต่ว่ามันจะใช้ตาเลเซอร์ไม่ได้นะครับผมนะ แต่ที่เราเล่นไปเมื่อกี้น่าจะเป็นบั๊กนะครับผมไม่เป็นไรมา เดี๋ยวตานี้เพิ่มขอแก้ตัวนะผมอืมอ้าวอุตส่าห์บินมาหาครับผมแม่ง ซุปเปอร์แมนต่อยพี่ร่วงเลยอะ <laughs> บอทมันต่อยเก่งอย่างวะทุกคน อือ อ๋อดูดิ เฮ้ยไซตามะต่อยมาดิวะเออ ต่อยคืนบ้างดิเออเองก็ต่อยคืนบ้างดิวะ มาครับผม รู้สึกว่าไซตามะจะเสียเปรียบนะครับตรงไม่มีพลังเลเซอร์นี่แหละ ไม่มีพลังแล้วไงอ่ะมันอยู่ที่ใจไว้น้อง ไอหัวโลนไอหัวโลนลุกขึ้นมา อือหือโดนอีกหมัด เอาดิมาดิแลกกันเลยมา พลังต่อยมันพอๆกันแหละทุกคนสองตัวเนี้ยอืม ดูดิเนี่ยโคตรโกงเลยดูดิ ซูแมนโกงว่ะ ใครบอกให้พี่มา VS กันวะ ไซตามะมันสู้ไม่ได้หรอกค่ะมันโกงไอ้ซุปเปอร์แมนน่ะ อืม อ๋อ ลอยละลิ้วผิวไหวดูสายลมครับผม <laughs> ถุงหญ้าลาบินเดอร์ครับผมเฮ้ยลุกขึ้นมาลูก เอาซูแมนซูแมนต่อยว่าวครับผมอืม เอาดิครับไม่ได้หวั่นครับมีตะหมัดแล้วไงอ่ะ มีตะหมัดแล้วไงอ่ะสวนไปดิน้องอืมสวนไปเลยบินไปต่อยอีก เฮ้ย ไซตามะมันบินได้ใช่ไหมทุกคนเจ้านี่อ้อหอบินสวนกันครับผม ใจเย็นครับพี่ต่อยพี่ยับยับเลยอือหือแลกกันไปเลยหมัดต่อหมัดแลกกันไปเลยหมัดต่อหมัด ต้นกระบองเพชรกระจาย อือ ลองต่อยรัวๆผมนะ พี่เพิ่มจะไม่ใช้เลเซอร์นะครับผมเพราะไซตามะชีวิตจริงมันไม่มีเลเซอร์เว้ยฮ่อไม่ไง มา ปิดเกมเลยแล้วกันครับผม อืม จังหวะมันล้มนี่แหละต่อยมันเข้าไปต่อยมันเข้าไป ตายหรือยัง เรียบร้อยครับผมนะ เกือบไปครับผมทุกคนเคผมทุกคนสำหรับคลิปซุปเปอร์แมน VS ไซตามะเนี่ยก็มานี้นะครับผมหลังจากที่น้องๆดูกันไปแล้วเนี่ยน้องๆคิดว่าใครชนะครับผมคอมเมนต์บอกพี่เพิ่มด้วยนะแต่ส่วนตัวพี่เพิ่มคิดว่าไอ้เจ้าซุปเปอร์แมนเนี่ยมันมีตาเลเซอร์ครับผมนะมันจะโกงกว่านะครับ โอเคถ้าน้องอยากให้พี่เอาตัวอะไรมาสู้กันอีกก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างเลยนะครับผมฝากกด subscribe และแชร์พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ